ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ครับ ผมก็จะขอผลโมจินะครับผม ก็ถ้าใครอยากจะแลกผลกับผมได้ก็ทุกคนก็แลกได้เลยครับผม ผมชื่อนี้นะครับ 45678 แล้วก็ AEZ นะครับผม ก็ถ้าใครเจอผมก็สามารถแลกผลกับผมได้นะครับผม แต่ว่าผมขอเป็นผลโมจินะครับ ว่าถ้าใครอยากจะเล่นเล่น แลกแบบเล่นๆก็ได้นะครับ ในตัวผมนะครับก็จะมีผลอีโลนะครับ ผลกังหันนะครับ แล้วก็ผลซอฟ ผลสปริง ผลบอมนะครับ แล้วก็ผลสโมก ผลหนาม ผลเอส แล้วก็ผลฟาลคอน ผลน้ำแข็ง ผลทราย ผลดาร์ก ผลอะไร ผลอะไรวะ ผลวิญญาณ แล้วก็ผลไดมอนด์ แล้วก็ผลแสงนะครับ ผลยางยืด แล้วก็ผลบาเรีย ผลสั่นสะเทือน ผลพระพุทธรูป ผลเลิฟ ผลสปิน เอ้ย ผลสไปเดอร์ ผลฟีนิกซ์ ผลหิมะ แล้วก็ผลบิ๊กมัมนะครับผม ถ้าใครอยากจะแลกก็แลกเล่นๆก็มาแลกกับผมได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีโมจิผมขอนะครับ ผมจะเอาบิ๊กมัมไปแลกกับคุณนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมแค่มาบอกเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้มาทำอะไรเล่นๆ ผมไม่ได้มาทำอะไรให้ทุกคนดู ผมแค่มาบอกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผม ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย